เร็ว
น้าทำมือล้วงทำไม
เร็ว มาเร็ว เร็วออกกำลังกาย
มือยายไม่มี
เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปออกกำลังกายสำหรับเด็กนะครับผม เป็นคลิปที่ทำขึ้นมาเพื่อให้เด็กออกกำลังกายทุกวันนะครับมาเร็วออกกำลังกายเร็ว
ออกกำลังกาย
เร็ว จะเป็นการ
เอาโยเกิร์ตมาแม่ช่วยใช่ไหม
ซิทอัพเริ่มต้นครับ
อ้าว
อ่ะ
ดูว่าพี่ก็ได้
ปอนนะ
อ่ะ
อ่ะ
มารู้เหรอ
โอ้โห
แม่ไม่
เป็นงานมาก
อ้วนอ่ะ
มา พร้อมยังครับบอกกล้องด้วยพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อย่าเพิ่งพูดให้น้องพูดพร้อมยังครับ
อ่ะ
น่ะพร้อมอ่ะแล้วสาม สอง
สาม
สามสองหนึ่ง
หนึ่ง
ฮึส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 ดูดิ้นใหญ่เลย
เฮ้ยบ้า
แล้วรถกินคำนะว่าอะไรที่มึงได้แย่งแกล้งน้องอีผักเอ้ย
แม่ดูดิผมยังไม่ได้ทำดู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 
มันจะเองเอง
ดู
นี่นี่นี่เดี๋ยวถือกล้องให้
ดูดูนี่ครับนี่คือการพร้อมยังครับ
ดูอะไรปาก ขอให้ผักดู
อ่าสามสองหนึ่ง
หนึ่ง
ฮึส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 
เฮ้ยเร็วไปวะ
มันกระตุกเองทุกอย่างกันน่ะ สนุกไหม
ให้หนูให้หนู
อ่าโอเคพอพักก่อนพักก่อน
ให้หนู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 
โอ้ยอีอ้วนเอ้ย
แม่ผลักลูกน้าน่ะผู้หญิงนะเว้ย
นี่จะเป็นการซิทอัพของคนอ้วนครับจะจะต่างจากเมื่อกี้หน่อยนึงอ่านั่งนั่งก่อนนั่งรอนั่งรอจะต่างจากเมื่อกี้หน่อยนึงพร้อมไหมครับ สามสองหนึ่งฮึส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  สนุกไหม สนุกไหมครับบอกกับกล้องสนุกไหมครับ สนุกขนาดไหนครับ
แบบนี้
ขนาดชูนิ้วอย่างนี้ด้วย สุดยอดอ่า
อยากเอาอีก
เอาอีกเอาอีก
เซ็งเป็ดเลย
ตายซะตายซะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกอ่ะ ผมกำลังจะฆ่าเด็กครับ
ได้
อิ่มไม่อยากกินแล้วกินข้าวแล้ว
พอไป
อืม
พร้อมยังโอ้ยหัวชนพร้อมยัง
แช่ตู้เย็นมันจะ ออกมาอุ่นได้ไหม
มา
ไม่เอาแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวเอาไว้ให้โจกิน
นี่คือเด็กเขารู้ตัวเองครับ
เดี๋ยวไว้มันกินให้โจกิน
นี่คือเด็ก
จริงเหรอ
สาม
ข้าว
สองหนึ่ง
สอง
สามสอง
สาม สอง
หนึ่ง
สาม
หนึ่ง
ได้ที่เท่าไหร่
อี
ไป go
ก็เก่งจริง
ว้ากูหลอก
อือฮึ
แม่งฝันยังแม่นเลยอ่ะเมื่อเที่ยงมันมาถึงมันบอกนรถ
สุดยอด
ฝันได้นรถอ่ะคลอดลูก
อยากเอาอีกอยากเอาอีกอยากเอาอีก
เด็กบ้านเนี้ยสุดยอด
อยากเอาอีก
อยากเอาอีกอยากเอาอีก
สาม
อยากเอาอีก
เด็กไม่รู้จะเป็นชายไหม
นั่งลงอยากเอาอีก
อยากเอาอีก
อยากเอาอีก
จึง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 
อยากเอาอีก
จึงจึงจึง
อยาก เรียกออกกำลังกายอีกเรียกออกกำลังกายอีกอ่ะ
พอพักก่อนต้องทำวันละนิดไม่งั้นเดี๋ยวจะกล้ามเนื้อจะจะแข็งตัว
แล้วป้าเขาก็ฝันว่าหนู
โอเคไหม
เอ๊ะ
โอเคบ๊ายบาย
มิ้นบอกแล้วหนู
บ๊ายบายสวัสดีด้วย สวัสดีด้วยมิ้นสวัสดีด้วยเออสวัสดี